ธนบัตร 20 บาทเนี่ยที่ท่านผู้ชมนะครับเห็นอยู่เป็นธนบัตร 20 บาทแบบ 9 รุ่น 5 นะครับ เริ่มออกใช้ในวันที่ 9 ธันวาคม 2500 นะครับ มีขนาด ธนบัตรคือ 8.7 คูณ 17โทษทีคูณ 14.7 เซนติเมตรนะครับ ธนบัตรที่เห็นเนี่ยอยู่ในหมวดอักษรรอเรือนะครับ ซึ่ง ในธนบัตร แบบ 9 รุ่น 5 นี้นะครับ มีหมวดอักษร อันได้แก่ชอช้าง 10 นะครับ ถึงชอช้าง 100 นะครับซอโซ่ 1 ถึงซอโซ่ 100 นะครับรอเรือ 1 ถึงรอเรือ 456 แล้วก็รอเรือ 901 ถึงรอเรือ 905 นะครับ โอเค ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจาก siambanknote.com ด้วยมาณที่นี้นะครับ